สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ มีหลายแนวทางมีหลายสำนักมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ เด่นบนนะคะให้สี่กับห้านะคะเด่นสี่นะคะ คู่ชุดรวยนะคะก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า ระวังชุดเบิ้ลนะคะสี่สี่ห้าห้านะคะ ชุดสามตัวก็จะมี เอ่อสองสี่สาม ห้าสี่เก้า แปดสี่สาม หนึ่งห้าเก้านะคะ เด่นล่างนะคะก็จะมีหนึ่งกับแปดนะคะให้เด่นแปดนะคะคู่ชุดรวยก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดระวังชุดเบิ้ลนะคะหนึ่งหนึ่ง แปดแปดนะคะ มาดูเสือตกถังพลังเงินดีนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะให้เด่นสามกับหกนะคะชุดสามตัวก็จะมี เก้าสามสี่ ห้าสามหก เจ็ดสามแปด แปดสี่หก สี่หกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า หกเก้าสาม สองเก้าศูนย์ ชุดสองตัวก็จะมีสามสี่ สามหก สามแปด สี่หก หกสาม หกสี่ สามแปด หกเก้า เก้าสาม เก้าศูนย์ ระวังเบิ้ลถามนะคะก็จะมีเก้าสามสาม สามสาม เจ็ดหกหก หกหกนะคะ ต่อมาก็จะมีเลขเด่นที่สุดเลขเด่นรองนะคะเลขชุดคู่เงิน สองตัวเลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ เลขเด่นที่สุด ให้หกนะคะ เลขเด่นรองให้เจ็ดนะคะเลขชุดคู่เงินสองตัวก็จะมีสองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะเลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดก็จะมีแปดหกสอง หนึ่งหกสี่ สองหกเจ็ด ศูนย์หกแปด เก้าเจ็ดสอง สามเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหก ห้าเจ็ดแปดนะคะ ท้าวเวสสุวรรณงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะให้เด่นสามนะคะ เด่นห้านะคะเด่นแปดนะคะ ให้เด่นสามนะคะ ชุดสามตัวก็จะมี เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าสามเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เก้าแปดเจ็ด ชุดสองตัวก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า ระวังเบิ้ลระวังเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะมีสามสาม ห้าห้า แปดแปดนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าหลวงตาจันนะคะบอกว่ากล้าๆหน่อย จะหมุนจะตักจังหวัดใดก็ออกตลอดทั้งปีเพราะนี่คือวิญญาณของตัวเลขนะคะ หลวงตาจันให้เด่นสี่นะคะ รองเก้านะคะ ตัวเดียวสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์รวยแน่นะคะให้เด่นสี่นะคะวันนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ในวงกลมคือชุดเด่นนะคะ ชุดก็จะมี ชุดสองตัวก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด วงกลมคือชุดเด่นนะคะที่วงกลมไว้นะคะจะเป็นชุดเด่นนะคะ ต่อมาเป็นชุดสูตรสำเร็จนะคะของหลวงตาจันนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะให้เด่นสามรองเจ็ดนะคะ ตัวเดียวสามมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวเลขที่อยู่ในวงกลมคือชุดเด่นนะคะ ที่วงกลมไว้นั่นคือชุดเด่นนะคะ ก็จะมี ชุดสองตัวก็จะมีหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม ห้าสาม หกสาม แปดสาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด นะคะ นิตยสารลาภลอยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ ปีหกห้านะคะทุกคน เขาอาจจะพิมพ์มาเป็นปีหกสี่นะคะ แต่แต่แต่เป็นของปีหกห้านะคะ สองตัว ให้ เด่นห้าสามนะคะกับหกสามนะคะ มาชัวร์ห้าสามไม่มัวนิ่มนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง หกสอง หกเจ็ด หกสี่นะคะ ในวงกลมนั่นคือเน้นนะคะ เลขเด่นนะคะ ชุดสามตัวก็จะมี เก้าห้าสี่ เก้าหกสี่นะคะ มาดูสองตัวล่างนะคะ ชุดล่างนะคะ ให้เด่นห้าแปด เก้าแปดนะคะ มาชัวร์ห้าแปดไม่มั่วนิ่มนะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมีห้าเก้า ห้าห้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าเก้านะคะ ต่อมางวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ เด่นสี่กับหกนะคะ มาแน่ๆหนึ่งตัวนะคะ รางวัลที่หนึ่งให้เด่นสี่นะคะ ชุดสองตัวก็จะมีสี่สอง สี่ห้า สี่แปด หกสอง หกห้า หกแปด ชุดสามตัวก็จะมี ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่แปด เบิ้ลนะคะ สี่สี่ เน้นล่างนะคะ ให้สองกับสี่มาแน่หนึ่งตัวนะคะ เลขท้ายสองตัวล่างให้สอง ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก เบิ้ลสองสองนะคะ คำชะโนดนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ ให้เด่นห้ากับเก้านะคะ เด่นชุดสองตัวให้ห้าเก้านะคะ วงกลมนะคะก็จะเป็นเลขเด่นนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ชุดสามตัวก็จะมีเก้าห้าหก เก้าห้าเจ็ด ห้าสามเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า เด่นล่างนะคะ ให้สามกับเจ็ดนะคะ ให้ชุดสองตัวให้เด่นสามกับเจ็ดนะคะ ในวงกลมนั้นคือชุดเด่นนะคะ เน้นนะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมีสามห้า สามหก สามศูนย์ สามหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าแจม ห้ากับเก้านะคะ เด่นห้าสวยๆนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเก้า สามเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า ชุดสามตัวก็จะมีเก้าห้าเจ็ด ห้าสามเก้านะคะ แจมล่างนะคะ แจม เด่นล่างให้สามกับเจ็ดนะคะสามมาสวยๆนะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมีสามห้า สามหก สามหนึ่ง สามเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ เลขเจาะใจลุงหวังนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ เลขในใจให้เด่นห้ากับเก้านะคะ ให้เด่นห้านะคะ คู่เงินชุดสองตัวก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด ชุดสามตัวก็จะมีเก้าห้าสามนะคะ ปักธงชัยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ บนให้เด่นเจ็ดนะคะ ปักหลักร้อยนะคะ ปักหลักร้อยก็จะมีศูนย์มีสองมีเก้า ปักหลักสิบนะคะ ก็จะมีสี่มีเจ็ดมีเก้าปักหลักหน่วยนะคะ ก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดนะคะ บนนะคะให้เด่นเจ็ดนะคะ ชุดสามตัวบนก็จะมีเก้าเจ็ดศูนย์ชุดสองตัวบนก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะคะ ปักธงชัยล่างนะคะให้เด่นเก้านะคะ ปักหลักสิบก็จะมีหนึ่งมีหกมีเก้าปักหลักหน่วยก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดนะคะ ล่างเด่นเก้านะคะชุดสองตัวล่างเก้าหกนะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะคะให้เด่น เก้าหกนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะปักหลักสิบล่างให้สี่ ให้ห้าให้เก้านะคะชุดสองตัวล่างสิบสองชุดตรงๆนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปดนะคะ แอดสายลมให้โชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะบนสามชุดก็จะมีเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้าชุดสองตัวก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้ากันเจ็ดสี่นะคะเน้นนะคะเน้นเจ็ดสี่หกนะคะ สี่หก หกเจ็ด เจ็ดสี่นะคะเน้นนะคะวิ่งบนเจ็ดหลักร้อยนะคะ อุดมธัญญาหารนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ ให้สามสามหกนะคะ สุดขอบฟ้านะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้ารัฐบาลไทย ชุดสองตัวก็จะมีสามศูนย์ สามหก สามหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหก แปดหนึ่งชุดสามตัวก็จะมีเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามหก เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดหก แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ เลขเด็ดเลขลับนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะล่างหางเดียวนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะให้ หกหนึ่ง หนึ่งหกนะคะ ล่างเทวดางวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะชุดสองตัวก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าหกนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะของแอดชินนะคะเลขทูบนะคะ อ่าแปดหนึ่งหกนะคะเลขทูบนะคะ ตัดชุดเล่นสองตัวก็จะมีแปดหนึ่ง หนึ่งหก แปดหกนะคะเม็ดเดียวให้หนึ่งหกนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้ายุคทับทิมทองแรงรวยเด็ดเด่นฟ้าดินชุดสองตัวเฮงให้หกสามนะคะเด่นหกสามนะคะชุดสามตัวก็จะมีห้าหกสาม ห้าแปดสาม หกแปดห้า สามเจ็ดหก สามแปดหก แปดสามห้าชุดสองตัวก็จะมี แปดสามแปดห้าเจ็ดหก แปดหก สามห้า ห้าหก แล้วก็สามเจ็ดนะคะ นพรัตน์งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเลขเด่นแปดนะคะ สองตัวเหนือใต้ฤาษีตาไฟนะคะหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดเก้านักคำนวณศูนย์แปดหกสี่เก้าหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะให้ ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด นะคะสถิติงวดที่แล้วนะคะเข้านะคะห้าหนึ่งนะคะ รัฐไทยหนึ่งนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าชุดสองตัวก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามห้า สามเก้า ห้าเก้าชุดสามตัวก็จะมีศูนย์สามห้า ศูนย์สามเก้า ศูนย์ห้าเก้า สามห้าเก้านะคะ รัฐไทยนะคะชุดที่สองรัฐไทยสองนะคะงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะชุดสองตัวให้สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้าชุดสามตัวก็จะมีสามหกเจ็ด สามเจ็ดเก้า สามหกเก้า หกเจ็ดเก้านะคะ เลขปฏิทินนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ ให้หกศูนย์สามนะคะ ปฏิทินวันอังคารนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะคะ ให้เด่นห้าสามนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีห้าสี่ ห้าแปด ห้าเจ็ด สามสี่ สามแปด แล้วก็สามเจ็ดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หากพูดผิดพลาดประการใด หรือมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปวิดีโอก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านถูกหวยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านี้นะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะ